ขอบคุณพี่นิตยามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอมายอค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียม ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอลายนาคหรือว่าลายลิซ่านั่นเองคุณพี่คะรวมไปถึงวันนี้นะคะ นุ่มก็มีผ้าซิ่นตีนจกแถมให้ฟรี1ผืนแล้วก็นี่เลยคุณลูกค้าขาริบบิ้นนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นุ่มเป็นคนทำเองเลยนะพี่แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าผ้ารุ่นนี้มีลายไหนให้ดูให้ชมอีกบ้างเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมมีอีก3ลายมีอีก3ลายให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มารีผ้าไทยของเราคุณลูกค้าเห็นตรงนี้ไหมนะคะนุ่มจับเป็นหน้านางนะคะนุ่มก็แซกนะคะเก็บริมเนาะแซกนะคะเก็บริมกันลุ่ยใช่ไหมแล้วเราก็สามารถนะคะนำมานุ่งจับเป็นหน้านางหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปจับเป็นจับจีบข้างนะคะอยากใส่รูปแบบไหนคุณลูกค้าก็ใส่ได้เลยอันนี้เป็นรูปแบบการมัดการนุ่งซิ่นแบบว่าเราสามารถแบบว่าปรับแต่งได้ตามความต้องการของเราเราจะใส่เป็นรูปแบบไหนคุณเราก็สามารถจับผ้าได้เลยนะคะตัวนี้นะคะผืนนี้ที่นุ่มจับจะเป็นหน้านางนะคะคุณลูกค้าขาหน้านางคลาสสิกหน้านางโบราณซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถนำไปจับได้เช่นเดียวกันนะคะสั่งซื้อผ้า1ชิ้นวันนี้คุณลูกค้านะคะแจ้งกับแอดมินเลยว่าบอกว่าแซกริมกันลุ่ยให้ด้วยจะนำไปนุ่งจะนำไปใส่แบบเป็นหน้านางเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ในหุ่นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาได้เลยนะคะ990 บาท990 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้หมดแล้วนะผืนนี้ลายนาคนะคะส่งนะคะไปที่นะคะจังหวัดปัตตานีค่ะคุณพี่นิตยาค่ะอยู่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนจกตอนนี้เหลือแค่2ผืนสุดท้ายนะเพราะว่าผืนนี้แถมให้กับคุณพี่นิตยาแล้วจ้ะแถมให้กับคุณพี่นิตยาแล้วขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเก็บเงินปลายทาง990 บาทนะคะเก็บเงินปลายทาง990 บาทนะคะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณพี่จ๋างานพื้นงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะส่งให้เลยส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขนาดหน้าผ้า95 เซนค่ะความยาวอยู่ที่180 เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปนุ่งได้หลากหลายรูปแบบจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงจะนำไปตัดเป็นกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้านะคะมีช่างที่สามารถตัดกางเกงได้ให้เขาตัดกางเกงก็สวยนะคุณลูกค้านะหรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะไปนุ่งเป็นหน้านางแบบนี้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปนุ่งนะคะได้หลากหลายรูปแบบนะคะด้านในด้านนอกเหมือนกันลายนะคะมี2ด้านเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าจะจับจีบค่ะคุณลูกค้าจับตรงนี้นะคะแล้วดึงขึ้นโอเคนะ นะคะ ให้นะคะเวลาเราป้ายมาตรงนี้นะคะ ให้ปิดขาทั้งสองข้างก่อนนะคะโอเค จากนั้นเราเริ่มได้เลยนี่ค่ะ อันนี้นุ่มจะจับเป็นจับจีบข้างนะคะแล้วก็ดึงขึ้น 45 องศาแล้วเราก็ตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ แต่คุณลูกค้าสามารถนะคะ แจ้งกับแอดมินได้บอกว่าแซกริมกันลุยให้พี่หน่อยแซกริมกันลุยให้พี่หน่อยได้ค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดทำให้ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบแบบปล่อยนะคะ ปล่อยชายเนาะเป็นแบบว่าจับจีบข้างปล่อยชายนะ สวยไหมคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะแบบว่าจับจีบข้างแบบเก็บก็ได้นะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ แล้วเราก็นำเข็มขัดนะคะ ที่เรามีอยู่แบบนี้นะคะ มาใส่ทับแบบนี้เลยนะคะ ที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ นุ่มจะทำเป็นนะคะ เป็นจับจีบข้าง จับจีบข้างนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถนะคะนำไป mix and match ใส่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะมีสายรัดซิ่นอยู่คุณลูกค้าก็สามารถนำไปใส่แบบนี้ได้เช่นเดียวกันสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ เราก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยถ้าเราแบบว่านำไปนุ่งนะคะ คุณลูกค้าขานุ่งซิ่นนุ่งผ้าไทยนะคะ จับหน้านางจับจีบข้างแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟราคาค่าผ้า 990 บาท ราคาค่าผ้า 990 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ขอบพระคุณคุณพี่นิตยามากๆ วันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะลายหน้าคุณลูกค้าขาลายหน้าหรือว่าลายลิซ่านั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รูปแบบการนุ่งซิ่นคุณลูกค้าขาง่ายๆนะคะ สไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยไม่ยุ่งยากเลยคุณลูกค้าขาเข้าใจง่ายแล้วสามารถนะคะนำไปปรับแต่งได้หลากหลายบุคลิกภาพหลากหลายรูปแบบเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆนะคะ เราสามารถใส่ได้หลากหลายอย่างเลยเห็นไหมคะสวยไหมล่ะเนี่ย <laughs> เราจับผ้าได้เลยนะคะ อยู่ที่เราจับนะคุณลูกค้าค่ะเราสามารถสวมใส่เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลือกตามสะดวกเลย ถ้าเรามีหัวซิ่นคุณลูกค้าค่ะเราจะนุ่งเป็นแบบผ้าถุงป้ายแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะถ้าเรามีหัวซิ่นนะคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะนุ่งแบบว่าเป็นผ้าถุงป้ายแบบนี้ก็ได้ สวยค่ะ ไม่ต้องไปตัดเย็บเพิ่มเติมนะ เรามีผ้าอยู่ขอเพียงแค่เรามีหัวรัดซิ่น ขอเพียงแค่นะคะ เรามีสายรัดซิ่น เรามีเข็มขัดแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถนะคะนำมาปรับแต่งนะคะ ใส่ได้หลากหลายรูปแบบเลย คุณลูกค้าจ๋า 0890416008 ค่ะ งานผ้าไทยสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยมีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงนะคะ รีวิวสินค้านะคะ รีวิวสินค้า 13,000 รีวิวนะ <laughs> เข้าไปดูเข้าไปชมก่อน ชื่นชอบคลิปไหน ชื่นชอบวิดีโอไหนนะคะ ชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหนนะคะ ถ้ายังมีอยู่ก็เดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยจ้ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะใส่กับเป็นสายรัดซิ่น จะใส่ในรูปแบบของผ้าถุง ในรูปแบบของผ้าถุงแบบป้าย เห็นไหมคะ ในรูปแบบของผ้าถุงแบบป้ายมีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ลายหน้า ไม่ได้มีแค่ลายนาคลายลิซ่าที่คุณพี่เลือกซื้อเลือกช็อปนะคุณพี่นิตยาจ๋าวันนี้นะคะ เรายังมีลายหมากจับค่ะ วันนี้นุ่มยังมีลายหมากจับให้ชมให้ช็อปรวมไปถึงนะคะ ผืนนี้เป็นไงคะลายกงก้าวสวยไหมนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้เลยคุณลูกค้าชอบลายไหน หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบลายเชิงเทียนลายโคมไฟสวยๆแบบนี้ สวยไหมคะ คุณลูกค้าชอบลายไหนคะเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย1ผืนนะคะ หน้ากว้าง 95 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะนำไปนุ่งนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่ให้ดูให้ชมอยู่ในขณะนี้ ได้เลยคุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอเนื้อผ้าใส่สบายไม่ร้อนระบายอากาศดีมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ว คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ สิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็ของขวัญของฝากสุดพิเศษนะคะ มีให้กับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้คุณพี่จ๋านุ่มก็จะมีริบบิ้นนะคะ แถมให้ฟรีทุกๆออเดอร์ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ นุ่มก็จะมีนะคะริบบิ้นนะคะ สวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีตลอดเดือนเลยขอบพระคุณมากๆนะคะ สั่งซื้อ1ออเดอร์ สั่งซื้อนะคะ ผ้าขาวม้าสั่งซื้อผ้าพันคอขาวม้าอะไรใด ๆ ก็ได้ 500 บาทขึ้นไปคุณลูกค้าขาแถมฟรีให้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ วันนี้ผ้าไทยรูปแบบนี้ที่คุณลูกพี่นิตยาเลือกซื้อเลือกช็อปอะ990 บาทใช่ไหมนุ่มก็มีนะคะผ้าซิ่นตีนจกค่ะผ้าซิ่นตีนจกสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ผืนด้วยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณค่ะ